สวัสดีค่ะ พามาชม Ford Everest NEXTGEN นะคะ ตัวท็อปแต่งแบบท็อปสุดเลยนะคะ คันนี้ก็คือแต่งเต็มเลยให้ชมกันก่อนเลย วันนี้ลูกค้าเข้ามา service นะคะสับยางแล้วก็ดูแลให้ พาชมกันเริ่มต้นที่ล้อยางก่อนนะคะ ล้อคันนี้เนี่ยเป็น HOSTILE H113 นะคะ สเปค 22 กว้าง 12 Offset -44 นะคะ ส่วนยางเนี่ยเป็น AMP MTA นะคะ 33 2.5 ขอบ 22 นะคะ ไปดูกันที่ช่วงล่างนะคะ ด้านหน้าเนี่ยโช้คเนี่ยเป็น PROFENDER นะ SUBTANK ปรับได้ 8 ระดับนะคะ แล้วลูกค้าก็เพิ่มสปริงเข้าไปนะคะแล้วก็มีเพิ่มปีกนกปรับองศา ลูกหมากกันโครงเป็นของ PROFENDER ทั้งเซ็ตเลยนะคะ ก็มาดูกันที่เบรกนะคะ เบรกตัวนี้เป็น Cadillac นะ หน้า 6 pot หลัง 4 pot นะคะ ตัวนี้ ดูกันที่ด้านหลัง ด้านหลังนะคะก็เป็นสปริง ยก PROFENDER นะคะ แล้วก็โช้คอ่ะเป็นรุ่น PIGGY BACK นะคะ
Okay.
ตัวนี้ คันนี้แต่ง accessory เพิ่มเติมค่อนข้างเยอะนะ มีบันไดไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ไฟคาดท้าย เป็นไฟแบบนี้นะ เขาเรียกกันว่า ไฟปอร์เช่นะคะ ไฟคาดท้ายแบบนี้นะคะ คันนี้ก็คือจัดเต็มเลย ใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมเข้าไปดูได้ใน Facebook นะคะ ขอดูเพิ่มเติมของคันนี้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางแต่งอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้คือทรงเมกาของแท้เลย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.